สภาพสวยๆ น้องๆ ป้ายแดงไม่มีตำหนิเลยนะคะ กับ New Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 23 คันนี้นะ ไมล์45,000 โล สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่ ออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบนะ ใครสนใจหารถใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรับชมให้จบคลิป รับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นัดมีรถสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดงมานำเสนอได้ชมกัน 1 คัน คันนี้นะคะเป็นตัว NEW Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 2023 นะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะ ใครที่สนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบแสนนะคะ คันนี้ตอนเปิดตัวป้ายแดงนะคะสำหรับรุ่นนี้อยู่ 500,000 กว่าบาทเลย วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ราคาค่าตัวเหลือเพียง 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ สภาพสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดง เลขไมล์อยู่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.39% เท่านั้น ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลย ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ลูกค้าหลักๆนะใช้เพียงสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็บัตรประชาชนเท่านั้นเองนะ หรือสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี มีผ่อนชำระบัตรเครดิตอยู่นะคะ สามารถออกรถโดยใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะ 098-260-9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 4ขอไข่ยอหญิง 7158 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ดีไซน์เป็นสีดำด้าน ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะ ตัวรถเป็นรถสีเทาดำนะคะ สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังมีเหลืออยู่นะ เพราะว่าป้ายแดงเขารับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 โล แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนนะคะ คันนี้รถปี 23 นะลูกค้า วารันตีก็ยังเหลืออยู่เลขไมล์ยังเหลืออีกเยอะเลยนะลูกค้า เพราะว่าเลขไมล์อยู่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเอง เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้รถมือเดียวสภาพ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โคมใสๆสวยๆเลยนะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลายกิ้มเลย ส่วนตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ แม็กสวยๆ แม็กเดิมโรงงานน็อต4รูโลโก้ตรงกลาง ยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ด้านหน้าจะได้เป็นแบบดิสเบรกส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นแบบดรัมเบรกนะคะ ลูกค้า ช่วงล่างเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ติดคิ้วกันสาดติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว สภาพสวยๆ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้ว สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ออปชั่นได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีดำระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมาให้นะคะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วไฟหน้าเปิดออโต้ได้นะ แล้วก็หัวน็อตซอกประตูด้านในนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆนะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านข้างให้ด้วย ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ พวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งาน ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เลขไมล์แค่ 45,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์ก็ไม่นะคะนี่ไมล์ 45,000 โลเท่านั้นเองนะ ลูกค้าเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android นะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะลูกค้า เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ ลูกค้า ออปชันเนี่ยถือว่าได้มาค่อนข้างครบเลยนะ Air Auto เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เสียบสาย USB AUX ได้เลยนะคะ ลูกค้า ภายในเนี่ยสวยๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ สภาพเนี่ยไม่ต่างจากน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะร่องรอยอักขระยันต์ไม่มีนะคะ ส่วนตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำระบายอากาศได้ดี เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาด ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ ลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ สติกเกอร์มอก มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเข็บเขยื่อนเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานกันเลยนะคะ มีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ 274 รายการ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทตรวจรถชั้นนำเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพให้นะคะ การันตีให้เลยนะ รถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอน หรือว่าจะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าก็ได้นะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศนะ การันตีให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ ระบายอากาศได้ดีสำหรับเบาะผ้าบอดี้กว้างๆเลยนะ ลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบแสนนะลูกค้าหายไปเกือบแสนเลยนะคะ ได้รถสวยๆสภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ ด้านท้ายนะ สวยๆ ทรงสปอร์ตเลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมกระจกหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว มาดูบอดี้ด้านหลังกันสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้าง มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยแตกรอยร้าว โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างเลยพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะหัวน็อตต้องฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยลูกค้าขาได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคานด้านในนะคะ ด้านหลังเนี่ยเดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า จะเป็นชุดซ่อมยางแทนนะคะ คันนี้อุปกรณ์ครบนะอยู่ด้านในนะคะลูกค้า แล้วก็บอดี้ด้านล่างไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ สภาพสวยๆสภาพป้ายแดงลูกค้าขาใครสนใจบอกเลยนะว่าห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ อาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการธุรกิจส่วนตัวค้าขายออกได้หมดนะคะ แต่ละอาชีพใช้เอกสารแตกต่างกันไปเนาะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39% ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวด คันนี้ฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 เท่านั้นเอง ได้รถสภาพสวยๆ สภาพน้องๆ ป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งนะ สีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลย บอดี้ภายในนะคะ สวยๆเลยลูกค้าค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยสึกหรอ ออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบนะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้รอบคัน กระจกเดิมทุกบานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ครบนะ รถมือเดียวสภาพน้องๆป้ายแดงใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้นะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบ 1,200 ซีซี 94 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดระเยิ้มนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ย อย่างที่เรารู้ๆกัน อึดถึกทนอะไรหาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะ เครื่องยนต์เดิมนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย แท็กสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆ ติดอยู่ครบทุกตำแหน่ง mark แต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจนนะคะ ไฟหน้าเดิมจากโรงงานโลโก้มีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ แก้มด้านข้างเดิมจากโรงงานเนี่ยตาปั๊มโตโยต้ามีเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน หัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ ไม่มีน้ำมันหยดเลยเยิ้มเลยลูกค้าขาสภาพเดิมๆสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ แก้มด้านข้างอีกหนึ่งฝั่งนะ ไม่มีขยับเช่นกันนะคะ หัวน็อตไม่ขยับเขยื้อนตาปั๊มมีเห็นชัดเจน แผ่นเพจของรถมีเห็นเด่นชัดเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีขยับนะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่แล้วก็ตาปั๊มต้องฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีตำหนิเลยนะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยลูกค้าขาใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับ New Yaris ATIV 1.2 Sport ปี 2023 ไมล์ 45,000 โลราคา 469,000 บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นนะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐโดยตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ